สวัสดีครับผมมาพบกับแบ็กกี้อีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็น Day ทู นะครับผมในโจทย์ของอวดของรักของหวงนะครับผมวันนี้ของที่จะมาอวดของผมก็คือ นี่เลยครับแทแดนเห็นกันไหมครับ นี่คือกีตาร์นะครับกีตาร์ Crafter เจ สิบแปด ซี อี นะครับผมได้มาในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตอนนั้นอยากได้มาก แล้วก็เป็นช่วงที่ หัดเล่นกีตาร์แนว fingerstyle นะครับ ก็เลยอยากได้กีตาร์ตัวนี้เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมมีกีตาร์อีกตัวหนึ่งก็คือ Taylor Taylor จี เอส Mini มาก่อน แต่ว่าพอเราเราเล่นแบบเสียงใหญ่ๆ หรือว่ารหัส fingerstyle เนี่ยมันมันตัวเสียงมันไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าถ้าได้ Crafter ตัวนี้มาเนี่ยมันจะทำให้เรา ถนัดแล้วก็อยากจะเล่นกีตาร์ได้มากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยของรักของผมก็มีหลายชิ้นนะครับที่อยู่ในห้องห้องนี้ก็คือค่อยๆสะสมเก็บมาเรื่อยๆแม้แต่ทั้งกล้องทั้งเลนส์เนี่ยครับก็คือก็ขอเป็นของรักของทุกอย่างที่เราได้มา ผมว่าคิดว่ามันเป็นของรักของหวงได้หมดเลย เพราะว่าเราได้มาเราอยากใช้มัน ผมว่าคิดว่ามันก็มันก็คงจะเก็บรักษาให้เป็นของรัก เพราะว่ามันจะได้อยู่กับเรานานๆนะผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับในวันที่สองเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สามโจทย์จะเป็นอะไรมาเจอกันอีกทีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ